อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากที่เราได้แชร์ได้แบ่งปัน แล้วก็ได้เรียนรู้กันไปเนาะว่า เอ๊ะทำไมนะความร่ำรวยมันถึงฟรี ผมก็อยากจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า สาเหตุที่ความร่ำรวยนั้นฟรี เพราะว่า มันมาจากความคิดของเรานั่นเองครับ มันมาจากความรู้สึกของเราล้วนๆเลย มาจากความคิดของเราล้วนๆเลย ดังนั้นครับมันจึงฟรีไงครับ เพราะว่าเราจินตนาการ เราใช้แค่จินตนาการ เราใช้แค่ความรู้สึกของเรา เราก็สามารถที่จะมีสิ่งที่เราต้องการได้ประกอบกับการลงมือทำนั่นเองครับ ดังนั้นครับโอ้โหความสำเร็จของเราเนี่ยมันฟรีไหมทุกคน ความคิดจินตนาการของเราเนี่ยฟรีไหมจ่ายเงินสักบาทหรือเปล่าก็ไม่ใช่ไหมครับ ความรู้สึกของเราล่ะ ก็ไม่ได้จ่ายสักบาท แล้วการลงมือทำของเราล่ะ อ่าก็อาจจะต้องจ่ายเรื่องของเวลา อาจจะต้องจ่ายเรื่องของ อ่าแรงกายแรงใจของเรานะครับผมซึ่งก็เฮ้ยมันก็ไม่ได้ใช้เงินนี่ มันก็ไม่ได้ใช้เงินอยู่ดีนะครับทุกคนนะ ดังนั้นครับนี่แหละถึงบอกว่าความร่ำรวยมันมันฟรีนะผมและทุกคนสามารถที่จะมีได้ ทุกคนสามารถที่จะประสบความสำเร็จและก็มั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้นไปได้อย่างแน่นอนครับผม แล้วก็โอ้โหผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคน เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วย แล้วก็คลิปวิดีโอเนี้ยไม่ใช่แค่เพื่อมาแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผม แต่ว่ามันยังเป็นการสอนตัวผมเองด้วย เพราะว่าเรื่องเนี้ยกว่าที่ผมเองเนี่ยจะได้เข้าใจกว่าที่ผมเนี่ยจะได้เรียนรู้แล้วก็ตระหนักถึงมันจริงๆเนี่ยโอ้โหก็ใช้เวลานานมาก แล้วก็ผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่งเนาะที่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องงี่เง่าเป็นเรื่องเพ้อฝันอะอะไรอะแค่ปรับ mindset ปรับความคิดเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตได้บ้าหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้ครับผมเองพอมาถึงจุดหนึ่งเนาะที่พอเราได้มองย้อนกลับไป พอเราได้สร้างความสำเร็จของเรามาแล้วเนี่ย แล้วแล้วพอเรามองย้อนกลับมาเอ๊ะอะไรนะที่ทำให้เราสำเร็จเอ้ยมันมาจากความคิดล้วนๆเลยนี่นาดังนั้นครับผมก็เลยอยากจะนำเรื่องราวเหล่านี้มาแชร์แบ่งปันให้เกิดประโยชน์กับทุกคน และที่สำคัญคืออยากจะให้ทุกคนได้เอาไปลงมือทำเพราะถ้าคุณไม่เอาลงไปเอาไปลงมือทำครับคุณจะไม่มีทางเข้าใจอย่างแน่นอน แล้วผม confirm เลยนะว่าเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้ยินเนาะเพื่อนๆจะลืม ถ้าเพื่อนๆได้เห็นเพื่อนๆก็อาจจะจำแต่ถ้าเพื่อนๆได้เอาไปลงมือทำนะครับ ทุกคนจะเข้าใจมันร้อยเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ และถ้าใครนั่งจดไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยนะ ผมก็โอ้โหคุณคือแบบสุดยอดอ่ะคุณคือแบบ คนที่รักการเรียนรู้อย่างจริงๆจังๆมากๆเลย แล้วก็ผมเชื่อมากๆเลยนะผมว่าทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ เป็นคนดีคนเก่งคนสำเร็จคนร่ำรวยมากยิ่งขึ้นไปได้อย่างแน่นอน อย่าลืมนะครับ การเดินทางนับหมื่นลี้เริ่มต้นจากก้าวแรกของเราเสมอ อย่าลืมก้าวออกไปแล้วก็ Action Now ลงมือทำทันทีนะคะสำหรับวันนี้ผมโค้ชบอสวัยรุ่นแฮปปี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะผมชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแบ่งปันแล้วก็คอมเมนต์รัวๆมาข้างล่างเลยนะผมว่าคิดเห็นอย่างไรนะผมมาแชร์มาแบ่งปันไอเดียกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมโค้ชบอสวัยรุ่น HappyMoney ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย